สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอข้อมูลในภาพรวมของบริษัท prebuilt จำกัดมหาชน บริษัท prebuilt จำกัดมหาชน มีชื่อย่อว่า PREB เป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ก่อตั้งบริษัทขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2538 โดยจดทะเบียนตั้งแต่วันที่ 2 ธันวาคม พุทธศักราช 2548 อยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์และก่อสร้าง หมวดธุรกิจบริการรับเหมาก่อสร้าง โดยมีหุ้นสามัญจดทะเบียนและชำระแล้วจำนวน 308,676,462 บาท prebuilt มีวิสัยทัศน์ คือ มุ่งพัฒนาบุคลากรและความปลอดภัย เพื่อเสริมสร้างความประทับใจแก่ลูกค้า โดยรักษามาตรฐานทางด้านคุณภาพ เวลา และบริการที่ดี prebuilt มีพันธกิจ คือ พัฒนาบุคลากรให้มีศักยภาพในการทำงาน มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และลูกค้า สร้างงานคุณภาพด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ได้มาตรฐานระดับสากล ส่งมอบงานตามมาตรฐาน ตรงตามความต้องการของลูกค้าอย่างทันเวลา บริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล รับผิดชอบต่อผู้มีส่วนได้เสียทุกกลุ่ม และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อสังคม ควบคู่ไปกับการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ลักษณะการประกอบธุรกิจ บริษัท prebuilt มีบริษัทย่อยในเครืออยู่ 3 บริษัท คือ บริษัท PCM Construction Material จำกัด บริษัท prebuilt Holding จำกัด และบริษัท East MR จำกัด ลักษณะผลิตภัณฑ์หรือบริการ ธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง บริษัท prebuilt ดำเนินธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง งานโครงสร้าง และงานระบบขนาดใหญ่ โดยเน้นงานก่อสร้างอาคารสำนักงาน และยังมีบริการรับเหมาก่อสร้างแบบครบวงจร เป็นการให้บริการตั้งแต่การออกแบบอาคาร ระบบการก่อสร้าง ตกแต่งภายใน ตลอดจนงานสาธารณูปโภค เพื่อให้ตรงตามความต้องการของลูกค้า กลุ่มลูกค้าเป้าหมายของบริษัท คือเจ้าของโครงการต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน การรับงานจะมีทั้งในส่วนของการประมูลงานและการติดต่อโดยตรงจากลูกค้า บริษัทจะกำหนดราคาค่าก่อสร้าง โดยใช้วิธีต้นทุนบวกส่วนต่างกำไร ซึ่งกำหนดอัตรากำไรขั้นต้นของแต่ละโครงการไว้ล่วงหน้า เพื่อให้ได้รับผลตอบแทนที่เหมาะสม ธุรกิจผลิตและขายวัสดุก่อสร้าง บริษัท PCM Construction Material จำกัด หรือชื่อย่อว่า PCM ดำเนินธุรกิจผลิตและขายวัสดุก่อสร้าง ให้บริการติดตั้งพื้นคอนกรีตอัดแรง วัตถุดิบหลักที่ใช้ในการผลิตของ PCM ได้แก่ปูนซีเมนต์ เหล็ก ลวดแรงดึงสูง หิน และทราย ธุรกิจลงทุนในกิจการอื่น บริษัท prebuilt Holding จำกัด หรือ PBH มีเป้าหมายในการขยายการลงทุนไปยังธุรกิจที่สามารถสร้างรายได้ได้อย่างต่อเนื่อง โดยในปัจจุบัน บริษัทได้ลงทุนในธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อขาย คือบริษัท SMR จำกัด โดยถือหุ้น100% และบริษัทได้มีการลงทุนร่วมกับบริษัทอื่นที่เป็นพันธมิตรของบริษัทอีกด้วย ธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ บริษัท SMR จำกัด หรือ IAA เป็นบริษัทย่อยของ PBH บริษัทมีเป้าหมายในการเจริญเติบโตอย่างมั่นคงและต่อเนื่อง โดยอาศัยประสบการณ์ในการดำเนินธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ และธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง ซึ่งจะช่วยให้สามารถบริหารต้นทุนในการดำเนินโครงการได้อย่างรวดเร็ว และมีต้นทุนต่ำกว่าคู่แข่งขัน เป็นการสร้างความได้เปรียบเชิงการแข่งขัน โครงสร้างรายได้ ในปี 2562 บริษัทมีรายได้ดังนี้ รายได้จากธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง มูลค่า 3,736.06 ล้านบาท คิดเป็น 86.27% รายได้จากธุรกิจผลิตและจัดจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง แบ่งเป็นแผ่นพื้นสำเร็จรูป 210.65 ล้านบาท คิดเป็น 4.86% จากการขายสินค้าอื่น 348.72 ล้านบาท คิดเป็น 8.05% รายได้อื่นๆของบริษัทและบริษัทย่อย 35.41 ล้านบาท คิดเป็น 0.82% รวมรายได้ของบริษัทและบริษัทย่อย คือมูลค่า 4,330.84 ล้านบาท นโยบายการบัญชีที่สำคัญ การรับรู้รายได้และค่าใช้จ่าย บริษัทรับรู้รายได้ตามสัญญาที่ทำกับลูกค้า เมื่อบริษัทปฏิบัติงานเสร็จตามสัญญา รายได้จากการรับเหมาก่อสร้าง รับรู้ตามอัตราส่วนของงานที่ทำเสร็จ เป็นการประมาณโดยวิศวกร ซึ่งพิจารณาจากการสำรวจทางกายภาพ เปรียบเทียบกับต้นทุนการก่อสร้างที่เกิดขึ้นจริงของงานที่ทำเสร็จ จนถึงวันที่ตามงบแสดงฐานะการเงิน เปรียบเทียบกับประมาณการต้นทุนก่อสร้างทั้งสิ้น ต้นทุนการก่อสร้างประกอบด้วยค่าวัสดุ ค่าแรงงานทางตรง และค่าใช้จ่ายในการก่อสร้าง รับรู้ตามเกณฑ์คงค้าง การรับรู้รายได้ของบริษัทย่อย รับรู้รายได้จากการขาย เมื่อโอนอำนาจควบคุมสินค้าให้ผู้ซื้อแล้ว รายได้จากการขายสินค้า อาคารชุด และบ้านพร้อมที่ดิน รับรู้รายได้ตามสัญญาที่ทำกับลูกค้า คือ ปฏิบัติงานเสร็จ รับรู้รายได้เมื่อโอนอำนาจควบคุมสินค้าให้แก่ผู้ซื้อ รายได้จากการขายจะแสดงมูลค่าตามสัญญา ต้นทุนจากการขาย บริษัทย่อยคำนวณต้นทุนจากการขายบ้านพร้อมที่ดิน และอาคารชุดพักอาศัยตามเกณฑ์พื้นที่และเกณฑ์ราคาขาย กลุ่มบริษัทรับรู้รายได้อื่น และค่าใช้จ่ายตามเกณฑ์คงค้าง ปัจจัยความเสี่ยง บริษัทมีปัจจัยความเสี่ยงดังนี้ 1. ความเสี่ยงจากการรับเหมาที่อิงกับประเภทก่อสร้างอย่างใดอย่างหนึ่งมากเกินไป 2. ความเสี่ยงจากความผันผวนของราคาวัสดุก่อสร้าง 3. ความเสี่ยงจากการขาดแคลนแรงงาน 4. ความเสี่ยงด้านคดีความ การฟ้องร้องในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับงานก่อสร้าง 5. ความเสี่ยงด้านการพึ่งพิงผู้บริหารหลัก และการขาดแคลนบุคลากรในตำแหน่งที่สำคัญ 6. ความเสี่ยงจากความถดถอยของภาวะเศรษฐกิจ 7. ความเสี่ยงด้านเงินทุนหมุนเวียน 8. ความเสี่ยงจากการทุจริตคอร์รัปชัน ผลการดำเนินงานในภาพรวม ในปี 2562 บริษัทและบริษัทย่อย มีรายได้ 4,295.43 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาประมาณ 399.29 ล้านบาท ซึ่งเป็นการเพิ่มขึ้นทั้งในส่วนงานรับเหมาก่อสร้าง จำนวน 308.99 ล้านบาท และจากส่วนงานผลิตและจำหน่ายแผ่นพื้นสำเร็จรูปประมาณ 90.30 ล้านบาท วิเคราะห์การดำเนินงานในปี 2562 รายได้จากธุรกิจหลักมาจากธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง 3,736.06 ล้านบาท คิดเป็น 86.27% ลดลงจากปีที่ผ่านมา 1.15% ธุรกิจผลิตวัสดุก่อสร้าง 559.37 ล้านบาท คิดเป็น 12.91% เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา 0.94% รวมรายได้จากธุรกิจหลัก 4,295.43 ล้านบาท คิดเป็น 99.18% ลดลงจากปีที่ผ่านมา 0.21% รายได้อื่นของบริษัท 35.41 ล้านบาท คิดเป็น 0.82% เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา 0.21% รวมรายได้ของบริษัททั้งหมด 30.84 ล้านบาท ฐานะการเงินในปี 2562 สินทรัพย์รวม บริษัทมีสินทรัพย์รวมประมาณ 5,947.56 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา 917.93 ล้านบาท รายการที่เพิ่มมากขึ้นเป็นรายการสำคัญ ได้แก่ ลูกหนี้การค้า ที่ดินและต้นทุนโครงการระหว่างกัน และเงินลงทุนชั่วคราว เนื่องจากในปีนี้บริษัทมีการเข้าการลงทุนในกิจการอื่นอีก 2 โครงการ หนี้สินรวมทั้งหมด 3,442.71 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา 996.73 ล้านบาท ส่วนใหญ่เป็นผลมาจากเงินกู้ยืมระยะยาวจากสถาบันการเงินเพิ่มขึ้นจากปีก่อน 12.7% ส่วนของผู้ถือหุ้นรวม 2,204.84 ล้านบาท ลดลงจากปีที่ผ่านมา 58.79 ล้านบาท ส่วนใหญ่เป็นผลมาจากมีกำไรสะสมลดลงจากปีที่ผ่านมา 6.1% อัตราส่วนสภาพคล่องในปี 2562 อัตราส่วนสภาพคล่องอยู่ที่ 1.66 เท่า อัตราส่วนสภาพคล่องหมุนเร็ว 0.66 เท่า อัตราส่วนหมุนเวียนลูกหนี้การค้า 5.77 เท่า ระยะเวลาการเก็บหนี้เฉลี่ย 63 วัน อัตราส่วนหมุนเวียนสินค้าคงเหลือ 2.17 เท่า ระยะเวลาการขายสินค้าเฉลี่ย 168 วัน อัตราส่วนหมุนเวียนเจ้าหนี้การค้า 4.75 เท่า ระยะเวลาการชำระหนี้ 76 วัน Cash Cycle 154 วัน อัตราส่วนสภาพคล่องของ prebuilt สำหรับปี 2562 อยู่ที่ 1.66 เท่า ซึ่งการเพิ่มขึ้นในปี 2562 เกิดจากลูกหนี้การค้าเพิ่มขึ้น และที่ดินต้นทุนโครงการระหว่างการก่อสร้างเพิ่มขึ้น บริษัทมีระยะเวลาการเก็บหนี้เฉลี่ยในปี 2562 ประมาณ 63 วัน ซึ่งสูงกว่าเครดิตเทอมตามนโยบายของบริษัท ในขณะที่การจัดการในส่วนของสินค้าคงเหลือในปี 2562 มีผลการจัดการลดลงเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมา ในปี 2562 มีระยะเวลา Cash Cycle 154 วัน ระยะเวลาที่เพิ่มขึ้นเกิดจากส่วนงานพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่ต้องใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างให้แล้วเสร็จก่อนจะโอนให้ลูกค้า ทั้งนี้บริษัทยังคงให้ความสำคัญกับความเสี่ยงของการผิดนัดเป็นสำคัญ ความสามารถในการทำกำไรในปี 2562 จากผลกระทบของสถานการณ์ด้านการเมืองและเศรษฐกิจ ส่งผลให้อัตรากำไรขั้นต้นในส่วนงานธุรกิจรับเหมาก่อสร้างลดลงเมื่อเทียบกับปีก่อน ถึงแม้ว่าบริษัทจะสามารถส่งมอบงานได้เพิ่มขึ้น แต่เนื่องจากการชะลอตัวของการส่งมอบงานในปีก่อน ทำให้บริษัทมีต้นทุนที่ต้องแบกรับภาระ ประกอบกับการเพิ่มขึ้นของต้นทุนวัสดุก่อสร้าง ทำให้อัตรากำไรขั้นต้นในปี 2562 ลดลงกว่าปีที่ผ่านมา บริษัทมีอัตรากำไรขั้นต้นอยู่ที่ร้อยละ 12.13 และคาดว่าผลกระทบจะยังคงมีต่อไปอีกใน 1-2 ปีนับจากนี้ บริษัทมีอัตราผลตอบแทนจากสินทรัพย์ ปี 2562 ร้อยละ 6.47 อัตราผลตอบแทนลดลงอย่างต่อเนื่อง เป็นผลมาจากการสะสมของปัญหาด้านการเมืองและเศรษฐกิจ ทำให้เกิดการชะลอตัวทั้งการรับมอบงาน การเปิดตัวโครงการ ในขณะเดียวกัน บริษัทอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการลงทุนในส่วนงานพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งคาดว่าจะสามารถสร้างผลตอบแทนได้ในระยะเวลาอันใกล้นี้ สำหรับอัตราผลตอบแทนผู้ถือหุ้นเฉลี่ยปี 2562 ที่ร้อยละ 12.16 ลดลงจากปี 2561 ที่มีอัตราส่วนร้อยละ 17.51 เป็นผลมาจากผลประกอบการโดยรวมลดลง ผลตอบแทนจากการลงทุนในส่วนงานพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ยังคงต้องใช้เวลา และในส่วนของส่วนงานลงทุนในบริษัทอื่น เริ่มรับรู้ผลตอบแทนบางส่วนแล้วในช่วงปลายปีที่ผ่านมา และคาดว่าจะทยอยรับรู้ผลตอบแทนได้อย่างต่อเนื่อง งบกระแสเงินสด ปี 2562 บริษัทมียอดเงินสดจากการดำเนินงานเป็นบวกสุทธิที่ 110.73 ล้านบาท ซึ่งเป็นผลจากการดำเนินงานที่มีผลประกอบการประมาณ 357.89 ล้านบาท บริษัทเริ่มรับรู้กำไรจากการลงทุนในการร่วมค้า และกำไรจากเงินลงทุนชั่วคราว นอกนั้นเป็นการใช้จ่ายตามปกติ กระแสเงินสดจากกิจกรรมจัดหาเงิน ปี 2562 บริษัทได้กู้ยืมเงินจากสถาบันการเงินจำนวน 522.15 ล้านบาท และจ่ายเงินปันผลจำนวน 308.68 ล้านบาท เป็นผลให้บริษัทมียอดสุทธิเป็นบวกจากกิจกรรมจัดหาเงินประมาณ 213.47 ล้านบาท กระแสเงินสดจากกิจกรรมลงทุน ในปี 2562 บริษัทได้ลงทุนในกิจการร่วมค้า และลงทุนในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์จำนวน 105.50 ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีการให้กู้ยืมกับกิจการที่เกี่ยวข้องกันจำนวน 75.19 ล้านบาท เป็นผลให้สุทธิแล้วมีเงินสดลดลงในกิจกรรมลงทุนจำนวน 217.62 ล้านบาท ดิฉันนางสาวปณิสรา พนาวัน ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ